คือไอ้ลูกนั้นมันก็ใหญ่ไปมัน
ใช่
ห้อยตรงเตงตรงเตงใช่ไหม
อันนี้เล็กไปอีก
ครับ
ครับ
อันนี้คือ
แต่อันนี้ต้องเล็กพลาสติกก่อนการกระแทก
หัวใจเศรษฐีนะฮะ จากร้านถุงเงิน
เดี๋ยวมันกระแทกเดี๋ยวมันแตกแล้วหลุด
นะฮะร้านถุงเงินเรานะครับ
เนี่ยอันเดียวกันนี่แหละแต่อันนี้ไม่มีพลอย
ปทุมธานีนะที่ตลาดพีเซนเตอร์นะร้านถุงเงิน
เท่ากัน
นี่ของโชว์นะฮะ
แต่พลอยไม่มี
ครับอันนี้สวยอันนี้สวยมีพลอย
สำหรับคนที่จะเป็น เศรษฐีนะฮะก็ใช้สมองเศรษฐีเขาเรียกว่าหัวใจเศรษฐีนะฮะหลวงพ่อพินะวัดสนมลาวนะฮะ บูชาแล้วรวยนะฮะเขาว่ากันอย่างนั้น นะครับ ทางร้านก็มีนำเสนอนะฮะหายากไหมหายากนะครับสนนราคาแพงไหมครับท่านอาจารย์
ก็หลายหมื่นนะครับ
หลายหมื่นเนาะหลายหมื่นนะครับเนาะ
ช่วงพีคๆในก่อนขายได้80,000
80,000นะครับนี่คือสมองเศรษฐีนะชิ้นเล็กกว่านี้ไม่มีเหรอครับอาจารย์ที่เขาห้อยคอ
มีอยู่
มีนะนี่คือจัมโบ้นะฮะจัมโบ้นะครับนี่สมองเศรษฐีนะสำหรับมหาเศรษฐีเท่านั้นนะครับใช้แล้วก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะตามความเชื่อหลวงพ่อพินะวัดสนมลาวนะครับที่ร้านถุงเงินนะฮะตลาดพีเซนเตอร์นะฮะปทุมธานีนะครับมาติดต่อ ชมเลือกชมช้อปปิ้งได้เลยนะครับ